ถ้าอ้ายหน้าไม่น้องนางเอิงเอ่ย สิมีใจให้อ้ายแน่บ่นอ ถ้าอ้ายรูปหล่อคือเขาฮักได้บ่ อ้ายสิขอเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้า Hello my friend สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องอ้ายหำกึ้งกินลองคือเก่าครับผม ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ทุกการรับชมทุก FC ทุกการติดตามนะครับผม มื้อนี้อ้ายหำกึ้งมีนี่ครับ ผัดเผ็ดนก โอ้ย บ่ได้กินด้นหรอกครับ ผัดเผ็ดนกสมัยก่อนอยู่ ต่างจังหวัด ไปหายิงนกยิงหยังก็พอได้กินได้หยังอยู่เด้อครับ ยิงนกแล้วก็มาผัดมาหยังกินกันนะ แต่ก่อนเฮ็ดรถเกี่ยวข้าวอยู่เพชรบูรณ์ ก็ไปกับ ซุมอ้ายซุมหยังเพิ่น ยิงนำเพิ่นบ่เป็นดอก อาศัยย่างไปนำเขา อันนี้แม่มันไปได้มาแต่ตลาดครับ นกกระทาเฮานี่ล่ะ เนื้อมันจะแซ่บอยู่กระดูกมันก็อ่อนๆนะครับ ผัดใส่กระชายใบกะเพรา พริกไทยอ่อนโอ้ยแหล่เบิดเหรอ โอ้ยไว้ด้นบด อ่ะบ่เป็นหยังรสชาติแซ่บคือเก่าคือเศร้าห่อนแล้วล่ะคือ <laughs> อ่ะแล้วก็นี่ครับ ป่นปลาทูป่นแบบแห้งๆเลย มีผักนี่มีไอ้ผักกาดหินผักวาซาบิแล้วก็ผักเม็ก แล้วก็ อย่างอื่นอีกนิดหน่อยมื้อนี้บ่ได้นึ่งเขา ซื้อมาแต่ตลาด ห่อละ10 บาท <coughs> มา ล่ำกันเลยบ่พูดพร่ำทำเพลง ลองมันกันนะ ชิมนิดๆแซ่บบ่บุนี่ ผัดเอง ปรุงเองแซ่บ ให้ได้บ่เค็ม นัวๆ ใส่เม็ดพริกไทยก่อน ยำเบิดกระดูกแล้ว ที่แรกผมว่าสิสับละเอียด คือเขาเฮ็ดไข่นะแต่ว่า มันบ่เข้าท่า เอาเป็นตอนๆสิล่ะ มันมีความมัน มีความมันของรสชาติของนกนะครับ ของเนื้อนก มันต่างจากไก่เลย ความแสบมันนะ ใส่เครื่องหลายแห้งเลย มันมาทุนเหนียวแซ่บ มันดีครับ ยำเบิดกระดูกเลย แถวดีๆยำเลย ใส่เครื่องหลายๆ มันก็บกกุ้ยเลยอ่ะ มันมีพวงไข่พร้อมเลย พัดไปพัดมาไข่แตกเบิด ผัดซีโต้เลยค่ะ ตัวหน่อยๆเนื้อเพิ่งไง อยากงามกันเลย มันจะเป็นนกเทาเหรอเนี่ย มันมีใครที่ว่า เนื้ออย่างเหนียวเนี่ย ไข่ แซ่บอีกได้อีกรสชาติหนึ่งเลยครับ ผัดนก ผัดเผ็ด ใส่เครื่องหลาย ผมโดนกินทีนึงก็แซ่บอยู่ เมืองนอกนี่ นกพิราบนี่โอ้ราคาแพงนะครับ เนื้อมันบ่มันเลยจะอยากเหนียวเนี่ย เอาไปย่างเขาย่างขายอย่างนั้น ก็กินดีกันนะครับ อบองเห็นในตลาดนั้นนะ โอ้นี่รุ่น แซ่บเลยครับ เนื้อมันบ่ข้าวบ่เหลี่ยนบ่มันเนะ เนื้อนกกระทา ผักอันนี้แล้วมันแจ่วแซ่บผมว่า มันหึ่นๆขมๆหน่อยๆดีนะ ผัดเป็นกับแกล้มที่เขาทาน แถวดีๆสดยำเอายำเอากระดูกมันอ่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอ้ายหำกึ้งน้ำด้วยครับ แซ่บๆโอ้ ลืมกินมาละ <laughs> นี่ก็พอกันท่านี้แล้วครับผม คลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณขอบใจ ขอบพระทัย thank you ที่เป็นกำลังใจอ้ายหำกึ่งนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ